ตุนมากับพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด ดอท คอม มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Honkai Star Rail ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือในไลน์เติมไวจัด ดอท คอม และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากับพอยได้เลย ตูมตามช็อป ร้านขาย ไอ ดี ดองโลราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Blue Hut Cry หรือเกมอื่นๆอีกมากมาย ราคาเริ่มต้นที่ สิบ บาทเท่านั้น ร้านขายไอดีดองโลต้องตูมตามช็อปนะครับผม แอล ดี Player โปรแกรมจำลองมือถือที่ดีที่สุดบน พี ซี ลื่นเร็วแรง และรองรับเกมมากมาย โปรแกรมจำลองมือถือที่ดีที่สุดต้อง แอล ดี Player นะครับผมลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับ สวัสดีชาว ที เอส Mobile ทุกคนครับผม วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องสายฟรีกันแล้วกันนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าคุณยังไม่อยากเติมเหย้าก่อนนะครับ คุณควรจะเล่นยังไงดีนะครับผม วันนี้เดี๋ยวแอดจะมาเจาะลึกให้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยคำว่าสายฟรีเนี่ยแอดพูดตรงนี้เลยนะครับ ถ้าคุณจะเล่นสายฟรีจริงๆ คุณจะต้องมีคอมพิวเตอร์นะครับ หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่มีคอมพิวเตอร์เนี่ย คุณจะทำการเช่าพวกอุปกรณ์บนคลาวด์ก็แล้วแต่นะครับ อย่างน้อยไม่รวมจอหลักต้องมีประมาณ สองถึงสาม จอขึ้นไป ก็คือรวมจอหลักแล้วประมาณ สามถึงสี่ จอนะครับ อ่ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก่อนอื่นครับผมเราจะมาดูวิธีการบอทของสายฟรีกันก่อนนะฮะ นี่คือการบอทของสายฟรีสำหรับคนที่ไม่เติมเหย้าเลย หนึ่ง คุณจำเป็นจะต้องมีกุนซือนะครับ ตัวของกุนซือเนี่ยจำเป็นมากๆที่จะต้องเล่นสายปัญญาครับ เพราะว่าจะได้เด้งเกจ เอส พี เยอะๆนะครับ เดี๋ยวแอดจะให้ดูไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วจะอธิบายไปด้วยครับผม นี่คือเต้ธนูไฟนะครับ คุณจะเห็นแล้วว่ามันจะโดดคอมโบกันพร้อมกันไปเลยไอเนี้ยตัวไอเนี้ยตัวของแอดแล้วก็ตัวใหญ่ทั้งหมดเนี่ยจะกดตั้งป้องกันไว้นะครับ ก็คือจะก็คือจะให้เห็นว่าตัวรองที่คุณจะต้องปั้นเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วขุนพลที่ใช้เนี่ยคือใช้วิจีนะครับ หรือก็คือขุนสายฟรีที่ขอแค่คุณผ่านสะพาน คุณสามารถหาได้ทันทีนะครับ อ่ะ คุณเห็นไหมว่ามันจะมี turn เด้ง เอส พี สิบห้า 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 อะไรเงี้ย ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าตัวละครของคุณเนี่ยปัญญาเยอะนะครับ มันจะเด้งสูงกว่านี้ อืม นี่คือเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคุณถึงจะเป็นที่จะต้องเปิดเพิ่มขึ้นมาอีก สองถึงสาม จอ แล้วทีนี้ เอ้ย ถ้าเกิดว่าผมไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยได้ไหม เอาตรงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำอย่างนั้นเนี่ย มันจะเป็นรูปแบบของการกระโดดตีนะครับ เกิดสองตัวถูกปะปล่อยบอทครับ เนี่ย แค่นี้เลยทุกคน เนี่ยยืนตีอย่างเงี้ย ตรงนี้มันจะไม่เปลืองเกจ mana ครับผม แต่มันจะเปลืองเลือด อ่า ซึ่งแน่นอนว่าอย่าเด็ดขาด นะครับ อย่าโดนมอนเยอะ สองตัวนี่ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับ หรือว่าคุณอาจจะใช้ skill ที่มันแบบ อ่า กิน mana น้อยๆ อย่างเช่นถ้าเป็นของธาตุดินก็อาจจะเป็นฟันใต้ดิน ซึ่งจะกินประมาณ ยี่สิบแปด อ่า ประมาณนี้นะครับ นี่คือ สายกระโดดตีนะครับผม มีสองวิธีนี้นะครับ ขุนพลที่แนะนำนะครับ เอาง่ายๆเลย ใช่หวินจี จบนะครับ quest ผ่านสะพาน จบ ไอตัวละครที่ เอามาช่วยตัวหลักเก็บเวลอะทุกคนไม่จำเป็นเลยนะ ที่จะต้องเอาไปจุติ หมายถึงตัวคนนะครับ หมายถึงตัวคนเล่นอะไม่จำเป็นเลยที่จะต้องเอาไปจุติ อย่างเช่นหวินจีเนี่ยคุณหาสร้อยมาจุติหนึ่งได้นะครับ ซึ่งไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ไอตัวคนน่ะปล่อยไว้อย่างนั้นเลยนะ เพราะว่ามันเอาไว้ลากเวลเฉยๆ วิธีการที่จะคำนวณว่าคุณควรจะไปเวลอะไรนะครับ จริงๆ ถ้าถามว่า เอ้ยทำไมมันต้องคำนวณด้วยล่ะพี่ มันเป็นอย่างนี้ครับ ตัวของแอดเนี่ยร้อยห้าสิบก็จริงครับ แต่ว่าขุนพลของแอดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ซึ่งปกติแล้วนะครับ อย่าห่าง จากมอนเนี่ยยี่สิบห้าเลเวล ตีว่าประมาณนะครับยี่สิบห้าเลเวล วิธีการคิดง่ายๆครับ คือเอาตัวเลเวลของคนครับ บวกกับตัวของขุนพลนะครับ หรือก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม และหารสอง อ่า มันจะได้เลเวลของตัวที่เราจะไปเก็บนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวแอดจะคิดให้ดูนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย บวก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ครับ เราจะหารสอง ซึ่งมันจะได้ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดห้า นะครับ คุณจะปัดขึ้นหรือว่าปัดลงก็แล้วแต่ แต่แนะนำให้ปัดลงนะ อ่า ซึ่งแน่นอนว่าเราก็จะไปเก็บเวลที่ตัวละครประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก ครับ เราก็ไปในเขตฝึกฝนครับ แล้วเราก็หาดูของแกก็น่าจะอยู่ประมาณสัก อ่า จิงเป๋ยตรงเนี้ย เนี่ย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 ประมาณตรงนี้เห็นไหมค่ายอี้หลิงเนี่ยนะครับที่แอดไปเก็บอยู่ทุกทีมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าคุณไปเป็นตี้คุณเป็นตี้สายฟรีคุณมีกี่ตัวละคร คุณเอาทุกอย่างมารวมกัน แล้วหารตามตัวละคร อย่างเช่นคุณเปิดเพิ่มอีกสามจอ รวมตัวหลักแล้วเป็นสี่จอ คุณจะต้องหารแปดนะครับ คุณจะต้องเอาทุกตัวมารวมกันนะครับเลเวลแล้วหารแปด อ่า แล้วทีเนี้ย speed เนี่ยคุณควรจะเซตไว้เกินเจ็ดสิบ นะครับ เพราะว่า monster เนี่ยมันจะเร็วไม่เกินประมาณสี่สิบแต่ว่าอ่า patch หลังๆเนี่ยคุณลอง จับพวกมอนมาดูก่อนว่ามัน speed เท่าไหร่แล้วกันนะครับอ่าแต่คือแอดคิดว่าประมาณเจ็ดสิบขึ้นไปแปด แปดสิบขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะได้เปิดก่อนแล้วนะเพราะว่าการเปิดก่อนเนี่ยสำคัญเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามอนตีเราเนี่ยจากที่เราเสีย เอส พี เราต้องมาเสีย เอช พี ด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างจะเสี่ยงอยู่นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับวัยของคนกับวัยของขุนเนี่ยคุณจะห่างกันไม่เกินสิบแต้ม อย่างเช่น หวังอี้เนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าถูกปะตัวของแอดเนี่ยจะไวได้ประมาณหนึ่งแปดห้าอ่าหนึ่งแปดห้าไม่เกินตรงนั้น ถ้าหนึ่งแปดสี่ปุ๊บจะไม่ combo แล้วครับ ถ้าหนึ่งแปดห้าเนี่ยจะมีโอกาส combo เพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งแต่ว่าของแอดเนี่ยส่วนตัวแอดจะไว้ที่ประมาณลบหนึ่งนะครับ ก็คือหวังอี้เนี่ยร้อยเก้าห้าตัวหลักเนี่ยจะเป็นร้อยเก้าสี่ประมาณนี้ อันนี้คือที่แอดเซตแล้วก็พยายามเซตให้ตัวหลักเนี่ย เอ่อ speed ช้ากว่าขุนพล เพราะว่าการลาดเกมเนี้ยมีผลในเรื่องค่า อี พี อยู่ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเล่นเกม TSX นะครับผม แอดขอแนะนำ LD Player สำหรับ Emulator ใน พี ซี เนี่ย LD Player ลื่นเร็วแรงที่สุดแล้วนะครับ สามารถปรับสเปคให้มันกินพลังงานน้อยลงได้ด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครต้องการเปิดหลายๆจอนะครับ คุณมีคอมหน่อยสามารถใช้ LD Player ได้เลยนะครับ อ่าส่วนที่เวล drop อะไรบ้าง คุณลองไปตีดูนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณขี้เกียจหาข้อมูลในเว็บไซต์นะว่าตัวนี้มัน drop อะไรบ้างก็ลองไปตีดูว่ามัน drop อะไร แล้วก็ดูถ้าเกิดว่า drop ยา เอส พี มันก็คือใช้พอครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ drop ยา เอส พี drop แต่เลือด ก็ไม่พอครับ อ่ะ โอเคครับ ก็นะวันนี้นะครับ ตี้สำหรับสายฟรีมีเท่านี้เลยนะครับ อ่าถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ลงมาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวแอดไปตอบให้นะครับ แล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ลงมาแล้วกัน นะครับ แล้วก็ขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยนะครับผมเป็นแรงใจมากเลยครับ แล้วก็ถ้าใครอยากเติมเกม TSX นะครับผม ตูนมากับพอยรับเติมเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ วันนี้มีเท่านี้แหละครับผม บ๊ายบายทุกคน